สวัสดีครับผมศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยหัวใจเดียวกัน วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาห่อเกี๊ยวหมูให้เป็นรูปหัวใจ รูปเรือใบกันนะครับ มาดูวิธีการทำได้เลยนะครับ นี่คือวิธี ห่อเกี๊ยวหมูให้เป็นรูปเรือใบนะครับ ก่อนที่จะมาดูมาชมนะครับก็มาดูส่วนผสมของเกี๊ยวหมูเสียก่อนนะครับ ก็มีหมูสับนะครับบดละเอียดนะครับ ผสมด้วยน้ำตาลทราย กระเทียมบุบละเอียดซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับผสมให้เข้ากันนะครับ ครับสำหรับวิธีการห่อนะครับเราก็ นำหมูหมักที่เราได้ผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอามาใส่ตรงกลางได้เลยครับตรงกลางของแผ่นเกี๊ยวนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็พับให้เป็นรูปเรือใบนะครับ โดยพับจากด้าน ขวามาด้านซ้ายนะครับ หลังจากเป็นรูป เรือใบแล้วก็ให้เป็นกลีบให้เข้ากันแบบนี้นะครับ ให้เข้ากันหลังจากนั้นเราก็จะใช้ เนื้อหมูบดละเอียดนั่นเองนะครับในการแตะเพื่อที่จะให้มันอยู่นั่นเองนะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นคือใส่หมูลงไปในแผ่นเกี๊ยวก่อนนะครับ ใส่แล้วเราก็พับขึ้นนะครับพับขึ้น หลังจากนั้นเราก็พลิกลงนะครับแล้วก็พับให้เป็นกลีบนะครับเป็นกลีบรูปเรือใบนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะแตะด้วยหมูเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมสวยมากๆเลยนะครับ แผ่นเกี๊ยวรูปเรือใบนะครับ มาดูกันใหม่นะครับนำแผ่นเกี๊ยวนะครับ แผ่นมาหลังจากนั้นเราก็ใส่หมูบดลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปให้พอดีกับเกี๊ยวนั่นเองนะครับ พอใส่ดีๆเราก็มาพับให้เป็นกลีบนะเป็นรูปนะครับสามเหลี่ยมหลังจากนั้นก็พลิกลงนะครับแล้วก็ นะครับ พลิกจากด้านขวามาด้านซ้ายแล้วก็แตะด้วย เนื้อหมูนิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับหลังจากนั้นมันก็จะเป็นกลีบสวยครับเห็นไหมครับสวยงามมากๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะลองไปทำดูได้นะครับตามตัวอย่างที่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนี้นะครับ แบบนี้นะครับพับเป็นรูปสามเหลี่ยมหลังจากนั้นก็พับกลีบเลยนะครับ เข้าหาตัวนะครับหลังจากนั้นเราก็จะแตะด้วยนะครับ เนื้อหมูบดใส่ช่วงปลายนิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับสวยงามมากๆเลยครับลองไปทำดูกันนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับได้ทำให้กับท่านผู้ชมได้ดู เนื่องจากว่าเราได้ทำ แผ่นเกี๊ยวหมูเพื่อที่จะนำไปทำบุญที่วัดนั่นเองนะครับที่วัดป่าร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง หมู่บ้านหนองยายกตาตำบลหินกองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนั่นเองนะครับ มาร่วม ห่อเกี๊ยวด้วยกันนะครับ มาทำบุญเห็นไหมครับ มาทำบุญร่วมชาติมาตักบาตรร่วมขันสามัคคีร่วมกันสร้างสรรค์ความเจริญนะครับ บุญกุศลจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละที่เราได้มาดูมาชมด้วยกันมาทำ พิธีด้วยกันนะครับ เห็นไหมครับพับขึ้นหลังจากนั้นก็ จากด้านขวามาด้านซ้ายนะครับพับให้เป็นกลีบนะครับ มันก็คล้ายๆกับดอกบัวนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นรูป อันนี้คือรูปเรือใบนะครับรูปเรือใบนะครับ ครับก็สามารถที่จะนำไปทดลองทำกันได้นะครับจะทำกินก็ได้จะทำขายก็ดีนะครับ อย่างน้อยๆก็ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะเราก็มาทำกินที่บ้านนะครับมันก็จะทำให้เป็นการ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะอยู่บ้านนะครับจะได้สร้างความรักความอบอุ่น ให้กับครอบครัวของเรานะครับ ครับสวยงามมากเลยนะครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับ เกี๊ยวหมูกันเลยนะครับ กรับน่ารับประทานมากๆเลยนะครับเกี๊ยวหมูนะครับมันก็จะมีหมู3ชั้นด้วยนะครับ ในส่วนผสมนี้ก็มีน้ำตาลทรายใส่ด้วยนะครับกระเทียมบุบนะครับซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะครับ แล้วก็นำมาผสมให้เข้ากันแล้วก็มีต้นหอมด้วยครับ หอมน่ารับประทานมากๆเลยครับ อันนี้คือเกี๊ยวหมูนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับอาหาร มื้อเช้าในวันนี้นะครับ ลองไปทำดูนะครับจะทำกินก็ได้จะทำขายก็ดีนะครับ ถือว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับอย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ
ทำเพลงเด่นเก่งวิชาการแนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทยโปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม